สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องซากุระ ฟันแฟมทีวีกันนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรนะ ไซโกะนะคะ อาจจะน่ากลัวนะคะเมื่อที่ทุกคนยังไม่เคยเล่นนะคะ นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมกันเลยค่ะ มา เข้าไปในเกมเลยเข้าไปในเกมตรงไหนคะ โอเคตรงนี้เลยนะคะเข้าไปในเกมตรงนี้เลย นะคะทุกคนเข้าไปเลย เข้าไป กดตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะทุกคน มันจะเป็น ที่ในการเริ่มเกม โอเคทุกคนเราจะเข้าไปเลยกันเลยค่ะ ทุกคนน่ากลัวมาก บางคนถ้าใครที่เป็นโรคหัวใจห้ามดูเด็ดขาดนะคะมันอาจจะน่ากลัวก็ได้นะคะเพราะว่าไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะทุกคน มา เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลย นะคะทุกคน น่ากลัวมาก เก็บตรงไหนอะ อันนี้ เราทดลองเล่นกันก่อน อันนี้ใช่ไหมคะ นั่งย่อง อันนี้เก็บ แล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจมันคืออะไร จะวิ่งแน่เลย ทุกคน กลัวมากเลยอะ ทุกคน ตามลูกศรเลยนะคะทุกคน น่ากลัว ไม่กล้าเล่นด้วยอ่ะ ทุกคน น่ากลัวจริงๆนะคะ ใครที่เป็นโรคหัวใจห้ามดูเด็ดขาด เฮ้ยมีกล้องวงจรดูด้วย มันอาจจะค้างนิดนึงนะคะทุกคน เฮ้ย น่ากลัวทุกคน เราจะ ไปเหมือนเดิม นี่ตามลูกศรไปเลย อะไรอะ่ะ มีคำเขียนด้วยอะ่ะ มันอาจจะค้างนิดนึงนะทุกคน นี่คือวิ่งโอ้ยทุกคนมันค้างมากแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ เราได้กุญแจมานะคะทุกคน นี่กุญแจของเรา กุญแจของเรานี่ไง ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน ตกใจอ่ะ ทีมเอาทีมเอาเลย โอ้ทุกคนเมื่อกี้อะไร อ่ะไม่เป็นไรแต่เราจะมาเริ่มใหม่กัน เมื่อกี้น่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆอ่ะ เราจะมาเริ่มกันใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน กรุณาป้อนรหัสนะ ทุกคนเมื่อกี้น่ากลัวมาก มันคืออะไรตัว ไซโกะนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะทุกคน โคตรน่ากลัวเลย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใหม่ ไปกันใหม่ กินไหมนะทุกคน เฮ้ยตัวนี้มันน่ากลัวมากมันน่ากลัวมาก ทุกคน ไม่ได้ลงคลิปมานานต้องเล่นเกมผีนะคะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปมานาน ต้องเล่นเกมผีเนี่ยแหละ ที่อยากเล่นนะคะ ก็ไม่ได้อยากเล่นแต่มันเป็นเกมใหม่ ที่อัปเดตมานะคะทุกคน มันเป็นเกมใหม่ที่อัปเดตมาใหม่ ก็ไม่เคยเล่นเลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะ ไปไขกุญแจกันใหม่นะคะทุกคน ไปกันเถอะ ไปกันเลยมันค้างมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนโทรศัพท์มันค้างอะ ไม่เป็นไร ทุกคนอาจจะดูได้มั้ง จะมาดูห้องนี้กัน เสียงอะไรทุกคน ฉันกลัวได้โปรด ฉันกลัวมากๆเลย ได้โปรดนะได้โปรดได้โปรดได้โปรด <laughs> อ่ะ มาเดี๋ยวเราจะมา ไขกันใหม่ ไขกันใหม่ เปิดประตูนะคะทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคนเสียงอะไร ทุกคนไม่กล้าออกไปเลยอะ เมื่อกี้ตายไปแล้วรอบหนึ่ง เราจะเดินออกไปด้านนอกเหมือนเกม มันรู้สึกว่ามันจะมีอีกห้องหนึ่งอะ ทุกคน ทุกคนมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ทุกคน ทุกคน ค่ะ ทุกคน โอ้ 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 โอ้ย ทุกคน คือเช่นกายมันน่ากลัวมาก โอเคนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับเกมไซโกะนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย น่ากลัวมากๆเลย ค่อยมาเล่นกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ค่อยเจอกันคลิปใหม่ ทุกคนอาจจะงงว่าแบบว่าน่ากลัวเกินไปอะ มันจะน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนต้องไปโหลดเล่นกันนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งก์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ต้องทุกคนไปโหลดกันได้นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน